ความรัก ขอมอบเพลงนี้ ใครสักคนที่ยัง
ครับสัมภาษณ์เจ้าของรถครับ
อยู่ในใจ
ครับผม
เจ้าของรถ อันนี้ก็เป็นเครื่องนะครับ
ครับผม
อ่านว่าไงครับ อ่านออกไหมครับ
ไดฮัตสุครับ
ครับถูกต้องครับ อ่านว่าไงครับ
ทวินแกม16 วาล์วครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ไปเบิ่งกันได้ว่าสับขาสักไข่หลายบ่ดี
เอาครับ ผมถามครับเอากูกลับจับเองดีกว่าสวัสดีครับวันนี้เป็นช่องผมเองนะครับ
นั่นเห็นบ่ มีคนติดตามแล้ว
มีคนติดตามนะครับผม
พี่ปักบอกว่าช่องอะไรบอกหน่อย
ก๊อบคนดงครับ
ครับคนดงคนหลงทางนะครับ ตอนนี้
ผัวเป็นคนดง
นะครับผมเอามาดูนะครับ ตอนนี้ ก็ดูเครื่องนะครับ ผม อันนี้เป็นเครื่องของมิล่านะครับ เป็น Daihatsu Mira นะครับ เป็น twin cam 16 วาล์วนะครับ ซื้อมาติดเอานะครับ แถวตลาดนัดนี้นะครับผม
แก้ว
ตลาดนัด
อันนี้เป็นเครื่อง JB นะครับ ผมไม่ใช่ JD นะครับ
แก้ว
ทุกอย่างเดิมหมดครับ ยกเว้นเครื่องครับผม
แก้ว
ดูสีครับ สีเราเป็น two-tone ครับ เดิมนี่เป็นสีแดงครับ แต่ไม่มีเงินก็เลยจ้างช่างทำสีข้างนอกเป็นสีเขียวนะครับ
แก้ว
ดูรอบรถนะครับผม สวยมากครับผม
ดังทุกอย่างยกเว้นแต่กับวิทยุ
ในขอนแก่นมีคันเดียวนะครับ สีนี้นะครับ เพราะไม่มีใครกล้าทำเหมือนผมแล้ว
เปิดข้างในพี่เปิดข้างใน
เปิดข้างในนะครับ
มี EP พิเศษนะครับรีวิวรถนะครับ
โอ้โห อะไรไม่กว้างหารขนได้นะครับ
EP พิเศษครับ
ย้ายบ้านก็ได้
ก๊อบคนดง EP พิเศษครับ
อันนี้คุณก๊อฟคุณดงจะซื้อไปเดินป่านะครับ ผมว่า
ผม EP พิเศษครับ
พี่ก๊อฟจะซื้อไปเดินป่าใช่ไหมครับ
ได้หมดครับได้หมดครับ
โอ้โห รถมันสีแจ่มมากเลยครับ ไม่อยากจะบอกเลยว่า
สนใจติดต่อ เอโร่กาลาดนะครับรถซิ่งบ้านดอนครับ
แล้วเราจะหลอกคนไปเชื่อ